ที เรียกว่าเป็นการขาดสะบั้นทางการเมืองถึงแม้จะอยู่กันได้แต่เข้าหน้ากันไม่ติดเลยทีเดียว โอกาสที่จะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีมีสูงฮะและคนที่เป็น มีโอกาสจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคืออนุทินชาญวีรกุลนะครับหากมีการยุบพรรคเพื่อไทยนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของรัฐบาลฮะตอนนี้เข้าสู่สถานการณ์ที่เรียกว่าขาดสะบั้น หลังจากที่มีการแทงข้างหลังอนุทินชาญวีรกุลเล่นงานกันไปมานะฮะโดยใช้คนของธรรมนัสเป็นเครื่องมือ ในการเล่นงานหลังจากที่ รัฐธรรมนูญนั้นถูกล่มอย่างกระทันหัน
เส้นที่แบ่งยังไม่ชัดเจนนะครับก็ยังเป็นเรื่องค้างคาเราก็เปิดให้ฝ่ายกัมพูชาประชาชนเขาเนี่ยขึ้นไปสักการะอะไรต่างๆได้ตอนนี้การขึ้นไปร้องเพลงหรือแสดงเชิงสัญลักษณ์เนี้ย เราไม่สบายใจเพราะนั้นทางผบ.ที่เกี่ยวข้องได้ทำเรื่องประท้วงไปแล้วเราไม่ได้คิดว่ามีอะไรที่ขัดแย้งกันทั้งสองฝ่ายทั้งระดับ ประเทศทั้งระดับ ผู้ปฏิบัติงานก็ไปมาหาสู่กันดีไม่มีอะไรจะเป็นประชาชนทหารบางส่วนที่ขึ้นไปเที่ยวแล้วก็ไปร้องเพลงซึ่งเราเราไม่สบายใจว่ามันเป็นสัญลักษณ์เดี๋ยวว่าจะเหมือนเรื่องเดิมเพราะนั้นเราก็แสดงจุดยืนที่ประท้วงให้เห็นว่ามันยังมีสองจุดที่ยังไม่ได้สามารถเอามาอ้างอิงได้เราไม่อยากให้เป็นประเด็นที่มันตั้งก่อให้เกิดความขัดแย้งสงบสุขไว้ดีกว่าเราก็ทำสัญลักษณ์ของเราคือเราประท้วงว่าเราก็มีตรงนี้ไม่ควรจะทำแบบนั้นก็ถือว่าเจ้ากันไปก็ทุกคนก็ต่างแสดงบทบาทของตัวเอง
เจอกันร้อยเอกธรรมนัสแต่ว่าไม่ได้ทักทายกันอะไรเงี้ย
เจอคุณอะไรธนดลก็เข้ามาทักทายผมเข้ามายกมือไหว้อย่างอย่างสุภาพนะครับแล้วก็นอบน้อมแล้วก็บอกว่าอันไหนที่ ที่ล่วงเกินไปก็ขออภัยด้วยแต่เขาก็ทำตามหน้าที่ซึ่งผมก็บอกเต็มที่เลยนะแล้วก็ ถ้ามีอะไรที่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  ไม่ถูกต้องก็ก็ดำเนินการไปถ้ามีอะไรที่ถูกต้องก็ให้ความเป็นธรรมกับพี่ด้วยนะก็บอกเขาอย่างนี้ไปแล้ว
สรุปแล้วหน้าตัวเมียที่ด่าใคร
อนุทินชาญวีรกุลก็บอกว่าคนที่มีปัญหานะมาเล่นงาน นะครับเขานะมีการส่งข้อมูล ไปให้หมาแก่เพื่อเล่นงาน นะฮะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คนของธรรมนัสเนี่ย นะฮะก็พยายามชี้นะเรื่องสปก.ว่าพื้นที่ นะฮะ สร้างสนามกอล์ฟ ของครอบครัวเขาอยู่มาเป็นสิบปีเนี่ยนะฮะบอกว่ามีปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นก่อนเป็นโฉนดต่อมาก็มีการมาขอโทษอนุทินก็บอกตรวจสอบเลยตรวจสอบเลย นะ ถ้าผิดก็ว่าไปเลยแต่ถ้าไม่ผิดก็ให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยนะครับอนุทินก็บอกว่าไม่มีไม่มีความจำเป็นจะต้องมีการเจรจากับ ธรรมนัสพรหมเผ่าก่อนหน้านั้นอนุทินบอก หน้าตัวเมีย นะฮะหลังจากที่ มีการไปแจ้งจับสวของฝั่งอนุทินนะฮะจะเอาข้อหาอ้างยี่ซ่องโจร นะฮะจะเอาข้อหาโกงการเลือกตั้งที่ ดี เอส ไอ ดี เอส ไอ ก็รับ เป็นคดีพิเศษ นะฮะก็ฟัดกันคนละหน่วยอ่ะนะคนละหมัด นะฮะก่อนหน้านั้น ฝั่งอนุทิน ก็โดยชาดาชัยเศรษฐ์ก็เซ็น พื้นที่นะฮะสนามกอล์ฟอัลไพน์ ให้ตกเป็นของ กรมการศาสนา นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเป็นของทักษิณ ของสนามกอล์ฟเหมือนกันคราวนี้ก็มาเอาคืนสนามกอล์ฟเหมือนคนละหมัดตกลงมันยังไงกันแน่การเมืองในเวลานี้ เราคงเห็นน่ะซัดกันรุนแรง อนุทินบอกไม่มีอะไรไม่มีอะไร นะคือแรงมาก็แรงกลับด่ามาก็ด่ากลับ นะฮะ เล่นเกมกันแรงก็ซัดกันแรงบีบกันแรงก็บีบกันแรง นะครับตอนนี้เป็นยังไง พวกเราคงเห็นรัฐบาลกำลังจะไปแล้ว นะตอนนี้ก็มีการพูดกันหนึ่งขั้นว่า ถ้าไม่มีรัฐบาลไม่มีพรรคภูมิใจไทยขึ้นมา รัฐบาลอุ๊งอิ๊งจะเป็นอย่างไร นะฮะ คำตอบง่ายๆเลยถ้าไม่มี ภูมิใจไทยนะฮะรัฐบาลก็เสียงปิ่มน้ำก็ไปได้เสียงปิ่มน้ำแต่ ผ่านกฎหมาย ในส่วนของสวก็จะไม่ผ่านเพราะโดยส่วนใหญ่สวเป็นของพรรคภูมิใจไทย นะครับ ซึ่งกระบวนการมันบิดเบี้ยวตั้งแต่ต้น นะครับพอกระบวนการบิดเบี้ยวตั้งแต่ต้นนะมันก็เลยส่งผลทำให้ตอนนี้ <coughs> นะอนุทิน ถือไม้ต่อไว้ นะครับ ถ้ามีการยุบสภานะพูดกันเยอะเลยนะพรรคประชาชนก็เรียกร้องให้มีการยุบสภาโน่นนี่นั่น ยุบสภาขึ้นมานะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า พรรคที่จะมีโอกาสชนะมากที่สุดกลับกลายเป็นพรรคของอนุทินชาญวีรกุล นะครับ แล้วก็พรรคส้มพรรคแดงเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายค้านค่อนข้างจะสูงนะครับแต่มันก็ไม่จบหรอก นะครับและอนุทินก็มีโอกาสจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ตามสเต็ปตามสูตรนะครับเพราะตอนนี้คะแนนนิยมของอนุทินกำลังดี และถึงแม้ว่าพรรคตรงข้ามพรรคใครก็แล้วแต่ มีคะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่ง สิ่งที่ตามมาก็ไปต่อลำบากเพราะสว ไม่ได้อยู่ ฝั่งพรรคแดงแล้วก็พรรคส้ม นะครับตอนนี้มันกำลังเข้าสู่กระบวนการแตกหักการเมืองมันใกล้จบละทุกคนรู้ประชาชนเห็นนักวิเคราะห์ทราบไม่ต้องไปสังเคราะห์ละรู้กันแล้วมันไปไม่รอดละอย่างที่ผมเรียนน่ะเข้าสู่กับดักเรียบร้อยกำลังเข้าสู่กระบวนการการเปลี่ยนแปลง นะครับตอนนี้รัฐธรรมนูญบอกว่าจะแก้ดีไม่แก้ดีแก้ได้ไม่ได้ไม่ได้มาตราสองห้าหกไปถามศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญจะบอกว่าแก้ได้มาแก้เลยฮะ รีบๆมาแก้แล้วก็มาล้มรัฐธรรมนูญไว้ นะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สุดท้ายเกิด สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า การยึดอำนาจ นะครับ ยี่สิบนาฬิกาเก้านาทีโจโลเลิกนะครับโดยมีพลเอกสนธิบุญยุรกลินเป็นคนยึดอำนาจเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหาร เหตุการณ์ลักษณะดังกล่าว เนียโทษสุดซอยจำได้ไหมฮะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สุดท้าย ยี่สิบสอง พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที พบจอมฟ้าสามชั้นหรือพบฉัตรมงคล หรือพบบัวตูมสุดท้ายเป็นไงฮะ โดนยึดอำนาจโดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหาร ต้นเหตุมาจากอะไรเนี่ยโทษสุดซอยแก้ธรรมนูญ แบบนี้ทุกครั้งคราวนี้สังเกตไหมก็มาเหมือนเดิม วนมาที่เดิมลูปมาที่เดิม กลยุทธ์ของฝั่งทักษิณเหมือนเดิม หนึ่ง ครม.สัญจร สอง นายกพบประชาชน สาม แจกเงิน ทักษิณเดินกลยุทธ์เดิมๆเหมือนเดิมทุกอย่างมาเหมือนเดิมนะ และการแตกหักตอนนี้เขาแสดงพลังเต็มที่เขาจัดหนักเต็มที่ทักษิณก็แสดงแสดงพลังเต็มที่ตอนนี้ความขัดแย้งระหว่างภูมิใจไทย ความขัดแย้งระหว่างทักษิณคงเห็นชัดเจนมากขึ้นสะท้อนให้เห็นว่าจุดจบของรัฐบาล ใกล้เข้ามาทุกที เรียกว่าเป็นการขาดสะบั้นทางการเมืองถึงแม้จะอยู่กันได้แต่เข้าหน้ากันไม่ติดเลยทีเดียว โอกาสที่จะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีมีสูงฮะและคนที่เป็น มีโอกาสจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคืออนุทินชาญวีรกุลนะครับหากมีการยุบพรรคเพื่อไทยนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่าน ได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ ทรง รู้ ขอให้ทรงงานไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป